มาพี่น้อง สิพาแกงขี้เหล็กกินเที่ยงมื้อนี้ ต้มน้ำขมๆ มันออกซะก่อนจักสองน้ำก่อน ขี้เหล็กนี่ อันนี้เฮาก็มายองยานางใส่ ยองยานางใส่ก็มาตำกระเทียม ตำบักพริก เอาลงใส่บัดนี้ รอให้มันเดือด ก็ปรุงน้ำปลา ชูรส ปลาแดก อิหยังเฮาก็เอาใส่ แกงใส่ รอให้มันเดือด เฮาจั่งสิใส่ผักพวกนี้ ใส่ผักชีลาว ผักชีลาวเอาใส่ ผักต้นหอมเอาใส่ แล้วก็ผักอีตู่ รอบนี้แกงบ่ใส่หนัง แกงใส่แต่ผักธรรมดา เพราะว่ามันผิดกระเพาะ มีคนกระเพาะ โรคกระเพาะกินนำก็เลย เพิ่นคะลำหนัง คะลำบ่ให้ใส่หนังก็เลยบ่ใส่นี่ แกงธรรมดานี่ล่ะ ใส่แต่ผักหอมผักชีเฮาธรรมดา ก็ซิมเบิ่งบัดนี้ พอมันเดือดก็ซิมเบิ่ง